สวัสดีครับผมแอดมินเอนะครับ ช่วงนี้ผมกำลังทำเพจนะครับทำเพจเกี่ยวกับข่าวสาร iPad iPhone MacBook นะครับ ช่วงนี้ผมกำลังทำเพจนะครับทำเพจเกี่ยวกับข่าวสาร iPad iPhone MacBook นะครับ ก็เป็นข่าวสารการอัปเดต ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องiPhone รุ่นใหม่ๆ iPad รุ่นใหม่ๆ MacBook รุ่นใหม่ๆรุ่นไหนน่าสนใจราคาเท่าไหร่ แล้วก็ เทคนิคต่างๆ how to ต่างๆ วิธีการใช้งานสงสัยอะไรก็ถามได้นะครับ คือผมจะมีแอดมินหลายคนที่ดูแลกลุ่มนะครับ ช่วยตอบคำถาม ทุกท่านที่มีปัญหาการใช้งาน iPad iPhone MacBook นะครับ ไม่มีใครปรึกษาทักมาถามเราได้นะครับ เพราะว่าคือแอดมินหลาย ๆ คนที่เป็นพนักงานในร้านด้วยเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่หลักหน้าที่หนึ่งที่เขาจะคอยช่วยหาคำตอบให้นะ บางคนอาจจะคิดว่าผมช่วยหาคำตอบตอบคำถามแล้วผมได้อะไร คือผมก็ได้ทำความรู้จักกับสมาชิกกับลูกค้าทั่ว ๆ ไป วันนี้มีปัญหามาถามผมใช่ไหมผมให้คำตอบวันหลังเดี๋ยวเครื่องเสียก็อาจจะอยากส่งมาซ่อมกับผมก็ได้นะครับ ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปัญหาของทุกคนที่เข้ามาเนี่ยบางอย่างเราไม่รู้ว่ามันมีปัญหาแบบนี้ด้วย ผมก็ต้องไปหาคำตอบมา ก็เท่ากับว่าผมก็จะรู้ปัญหาหรือได้ความรู้เพิ่มเติมจากปัญหาที่ลูกค้าถามเข้ามาแค่นั้นเองฮะก็ทุกคนทุกปัญหา iPhone iPad MacBook หรือผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับใช้งานอยู่แล้วไม่มีปัญหาเนี่ย สอบถามเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับ ผมจะมีกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม Support นะ หรือทักเข้ามาก็ได้พอทักเข้ามาใน inbox ของผมเนี่ยผมก็จะส่งลิงก์ของกลุ่ม Support ส่งไปให้ว่าต้องไปโพสต์ถามในกลุ่ม Support นะ ผมจะแยกกลุ่ม Support ระหว่าง Support iPhone Support iPad Support MacBook นะครับ ก็เข้าไปถามปัญหาทุกอย่างได้ในนั้นนะครับ ลืมบอกว่าเรื่องเวลาการทำงานของเราก็คือ9โมงครึ่งนะครับถึง2ทุ่มนะครับ ถ้าเกินนั้นก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเวลาทำงานก็ตอบทันทีนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝากร้านของผมด้วยนะครับ ก็คือร้านซ่อม iPhone iPad ซ่อม MacBook นะครับ รับรองว่าของเราคือมีบริการที่เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย อยู่จังหวัดไหนก็ส่งมาได้นะครับ ผมรับซ่อมทั่วประเทศ เพราะว่าหลักๆ ตอนนี้งานซ่อม 90% ก็เป็นออนไลน์นะครับ วันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ